สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อจะได้ไม่พลาดคลิปของนกนะคะ วันนี้นะคะนกก็มีข่าวสารมาแจ้งแล้วนะคะ เป็นอ่า YouTube Live นะคะของปู่มหามุนี Channel นะคะ ขอขอบคุณปู่มหามุนี Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนเลยนะคะว่าปู่พูดถึงใครคดีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ
เนี้ยนะครับผมจะบอกให้เลยนะครับว่าความรับผิดชอบนะครับอย่างที่บอกแหละเพราะนะครับสื่อนำเสนอในเรื่องบิดเบือนมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับประเด็นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับนะครับคดีต่างๆเนี่ยที่จริงแล้วสื่อมวลชนไม่น่าเข้าไปยุ่งนะครับและสังเกตดูมีคอมเมนต์ของท่านนะครับของ เอฟ ซี ท่านทนายสมเกียรติคอมเมนต์มาว่าคำนี้สำคัญมากเลยอย่าเข้าใจท่านตำรวจผิดนะครับมีคนถามคอมเมนต์มาว่าผมมาตอบให้เลยทำไมนะครับสื่อมวลชนถึงได้ออกมาพูดทำไมตำรวจถึงบอกไม่ใช่นะครับท่านอย่าเข้าใจผิดนะครับสื่อมวลชนเนี่ยนะครับคือคนพวกนี้นะครับเขาจะมีนะครับฟังนะเขาจะมีเครื่องบันทึกเสียงติดไว้อีกตัวหนึ่งนะครับในขณะที่ลงนะครับถือกล้องลงปิดลงปุ๊บจะมีนะครับกล้องอีกอันเขาเรียกว่ากล้องอะไรนะเล็กๆกล้องโปรอะไรอะนะครับเล็กๆนะครับเป็นจุดเล็กๆเหมือนกับกระดุมเลยนะครับเขาจะมีนะครับฟังนะอันนี้คือความจริงนะครับจำเอาไว้เลยว่าทำไมถึงรู้แม้แต่พูดคุยเหมือนไม่กับเครื่องบันทึกเสียงเลยนะครับฟังผมนะมันจะสามารถดูดเสียงได้ระยะไกลมากนะครับนี่จึงเป็นจุดสาเหตุที่ทำให้แม้แต่พูดนะครับนิดหน่อยตรงไหนปุ๊บตูมก็จะจับใจความได้หมดเลยจึงทำให้พวกนี้เอามาคิดแล้วบิดนะครับเพื่อไม่ให้รู้ว่ามีเครื่องดักฟังนะครับเข้าใจไหมมันเป็นกล้องโปรเล็กๆเคยเห็นไหมนะครับถูกไหมนะครับจบเรื่องกกอกแล้วระหว่างปู่กับ เอฟ ซี ไม่รู้จะคิดถึงใครนะครับให้ความรู้นะครับสร้างรอยยิ้มนะครับอาจจะครบ หนึ่งพัน แล้วนะครับปู่เอ่อมาเสพปู่ก่อนนอน <laughs> โอ้โหครับพี่ชยนินนะครับเมื่อกี้นี้ก็นะครับเพิ่มพลังให้ เอฟ ซี ไปแล้วนะครับหนึ่ง หนึ่งปังนะครับนะครับสิ่งนี้สำคัญมากทุกคนบอกว่าเอ๊ะทำไมตำรวจถึงไปบอก จำไว้นะครับเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยนะครับมีกฎนะครับแผนกสืบสวนสอบสวนทุกอย่างเขาจะมีกฎอยู่ว่าอะไรที่เป็นสำนวนอะไรที่เป็นหลักฐานพยานต่างๆจะไม่มีการนำออกมานะครับผิดนะครับ นะครับผิดนะครับติดคุกได้เหมือนกันนะครับผมต้องบอกเลยนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับผมเห็นคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์เดียวครับตั้งแต่ผมไล่ดูตั้งแต่นายตั้ง หกพัน กว่าคนผมไล่มีคอมเมนต์คอมเมนต์เดียวที่แปลกกว่าเพื่อนก็คือทำไมตำรวจถึงเอ่อทำไมสื่อมวลชนถึงรู้แล้วนำมาพูดก่อนทั้งทั้งที่เจ้าหน้าที่ผบตรไม่ได้ออกมาแถลงจำไว้นะครับเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยระดับชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ออกมาแถลงซีซัวถ้าหลักฐานไม่แน่นนะครับเพื่อไม่ให้นะครับโจรหนี อย่างที่ผมเคยแจ้งกับพี่น้องประชาชนว่าทุกวันนี้โจรหนีเพราะใครใครคือสาเหตุสรุปความง่ายๆครับ สื่อมวลชน นะครับเพราะอะไรครับ บอกทุกช่องทางนะครับอ่านะครับคุณชิดปากแปรนะครับขึ้นเลยฮะเดี๋ยวผมก็จะลงแล้วนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับ คือสังคมจะได้รู้ไงครับว่า ทำไมนะครับโจรถึงหายทำไมถึงปิดประเด็นน้องชมพู่ไม่ได้ผมก็ได้สรุปเนื้อความไปแล้วนะต่อจากการสรุปเนื้อความแล้วเราจะมาดูอนาคตนะผมจะพูดถึงเรื่องอนาคตเมื่อกี้นี้ผมหยุดพักนะครับกินน้ำกินท่าแล้วก็นั่งนะครับใช้สตินะครับว่าเราควรจะชี้ทางเราควรจะทำอย่างไรเพื่อให้สังคมเข้าใจ นับจากวันพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งนะครับเอ่อนะครับหนึ่งปีในการจากไปของน้องชมพู่ ทุกคนคงสงสัยสิครับว่าทำไมวันนี้นักข่าวถึงไปถ่ายรูป ที่จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เลยครับแม้กระทั่งปัจจุบัน จะพูดยกหัวข้อข่าวมาว่า นะครับว่าอะไรรู้ไหม จะยกพูดหัวข้อข่าวมาว่าวันนี้ครบรอบหนึ่งปีการจากไปของน้องชมพู่นั่นคือหัวข้อที่สื่อมวลชนจะพูดแล้วก็จบแค่นั้นแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องนายชัยพล เป็นไง พรุ่งนี้อย่าออกข่าวแบบนี้นะถ้าออกข่าวแบบนี้มาแสดงว่ากูเดาแม่นเข้าใจไหม เป็นไงเขาเรียกว่าดักทางเข้าใจไหมเออถูกไหม นะครับถูกไหมเออนะสวัสดีครับพี่ณรงค์ นักข่าวหรือสื่อมวลชนจะพูดอย่างนี้ทันทีนะสังเกตไหมทำไมผมถึงรู้เพราะไม่ไปบ้านนะครับคุณสาวิตรี แต่กลับมาตรงพญานาค เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเตรียมที่จะโยงประเด็น เข้าใจไหมครับเนี่ยทีนี้ต้องอ่านการทำงานของเขาให้ถูก ทำไมนะครับครบรอบหนึ่งเอ่อเขาเรียกว่าครบรอบหนึ่งปีคุณต้องไปถาม คุณพ่อคุณแม่เขานู่นว่าเขารู้สึกอย่างไรยังมีกำลังใจไหมยังคิดว่ายังไงคิดว่าจะพูดอะไรฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ไหมถูกไหมแต่ไม่มี นะครับไปเจออยู่จุดเดียว นะครับก็คือไปนั่งถ่ายพญานาคกูก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับไอ้หนึ่งปีเนี่ยนะครับคือกูก็สงสัยนะครับมันจะเกี่ยวโยงอะไรกันนะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับการจากไปของน้องหนึ่งปีมึงต้องไปถามพ่อแม่เขาสินะครับไปนะ <laughs> ไปทำอะไรล่ะครับ ครับไปถามนิดหน่อยนะครับเป็นวิสัยฮะนะครับที่จริงแล้วก็ถามมาตั้งนานแล้วนะครับเขาไปกันตั้งนานแล้วนะครับนู่นไปอยู่บ้านคุณแม่ถอนผมนู่นนะครับเออเขาอยู่กันตั้งนานแล้วครับนู่นอยู่บ้านคุณแม่ถอนนู่นฮะไปนอนเอกเดกไปติ้งกระต้องกันน้องกันแนงมาลงงองแงงมาแรงแงงครับ เนี่ยครับตั้งนานแล้วนะครับไอ้ตรงนั้นมันมีแล้วแต่ทีนี้นะครับมันก็มาต่อ นะครับเพื่อจะเชื่อมโยง เข้าใจไหมฮะเพื่อจะเชื่อมโยงมาหา นะครับอืมเข้าใจไหม อืมเชื่อมโยงมาหานายชัยพลวิภา นะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันนี้แค่ถ่ายรูปนะ อีกประมาณวันพรุ่งนี้ก็จะมีการถามนะครับว่าลุงเป็นยังไงอย่างนี้อย่างนั้นกระดีกระดงกระดังกระเดงประจำนะง่ายมากเข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้นนี่แหละผมถึงบอกว่าทุกวันนี้นะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ไม่ต้องไปนะครับตามหาแล้วครับเพราะอะไร นะครับเพราะว่าสื่อมวลชนบิดออกหมดแล้วโจรเนี่ยนะครับออกนอกประเทศออกสู่ดาวอังคารนะครับหรือทะลุไปดาวพลูโตนะครับตอนนี้กำลังนั่งเอกเดกอยู่บนดวงพระอาทิตย์ก็ได้นะครับเขาไม่สนใจโทรศัพท์แล้วครับแล้วเขาก็ไม่ดูแล้วนะครับโจรจะไม่ดูแล้วครับถ้าเขาออกจากนอกพื้นที่หรือออกจากอาณาเขตหรือออกจากประเด็นนั้นๆเขาจะไม่มาดูโทรศัพท์เพื่อให้เป็นข้อพิรุธแล้วครับ เข้าใจตรงกันนะครับนี่คือความหมาย นะครับอ่าเอาหมุนอ๋อนะครับขอเวลาสองนาทีช่วยกดไลค์ให้ยอดไลค์มันนะครับเอ่อเท่ากับยอดคนดูครับช่วยกันหน่อยครับ อ่านะครับจะได้เข้าใจนะครับไม่อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวก็แบบเก่าอีกพอจะฟังจะฟังหายอีกนะครับ <coughs> ลุงไม่อยู่ให้มันถามหรอก <laughs> ลุงแกเริ่มฉลาดแล้วไงนะครับ เข้าใจอ่ะ <laughs> ลุงแกบอกกูรู้แล้วล่ะว่าชะตากูจะเป็นยังไงอีก เข้าใจอ่ะ ลุงบอก <laughs> เอาที่เธอสบายใจ นะครับ กูก็ไปแล้วนะครับอืม อ่านะครับ ถูกไหมนะครับถูกไหมลุงบอกกูรู้แก้วแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวมึงเดินมาหากูแน่นะครับมึงสัมภาษณ์กูแน่และปู่มหามุนีไม่อยู่ด้วย นะครับอะไรลูกเออเอาไปตรงนู้นลูกไปตรงนู้น นะครับเออนะครับลุงบอกปู่ไม่อยู่กูถอยกันดีกว่าไอ้เหี้ยแยกกันไปตายมึงเหอะ นะครับพรุ่งนี้นะครับปล่อยให้ยูทูบเบอร์นะครับดูและในกรณีที่มีนักข่าวเข้ามานะครับให้เอาเจ้าหน้าที่นะครับกสมนะครับอสมหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับทำตามหน้าที่นะครับในฐานะผู้ปกครอง นะครับหมู่บ้านท่านต้องทำนะครับ นะครับท่านต้องทำถามนักข่าวเลยครับว่าคุณได้มีการกักตัวหรือยังมาจากกรุงเทพพื้นที่เสี่ยงนะครับจบนะเข้าใจยังวิธีการแก้นะครับถามเลยฮะถ้าถามแล้วเขามาตอบอีกตัวหมอ นะครับถ้าถามแล้วเขาตอบมาคำเดิมคุณไม่ใช่หมอนะครับไปเรียกหมอหนุ่มมานะครับไปเรียกหมอหนุ่มมาเลยนะครับให้หมอหนุ่มมาตอบนะครับจับแม่งหักคอเลยรู้ว่า